อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ คาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูล แมนยูไนเต็ด และสเปอร์ หากคว้าตัวเปาโล ดิบาล่ามาล่าตะข่าย หลังเจ้าตัวเตรียมอำลายูเวนตุสในซัมเมอร์นี้ ยูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลียืนยันแล้วว่ายูเวนตุสจะไม่ต่อสัญญากับเปาโล ดิบาล่ากองหน้าชาวอาร์เจนตินส่งผลให้เจ้าตัวจะย้ายสังกัดหลังจบฤดูกาลนี้แน่นอน ดิบาล่าเคยเป็นกำลังหลักของยูเว่ตลอดช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา แต่การเข้ามาของดูซานวลาโฮวิชทำให้เขาจะต้องหาสโมสรใหม่ แน่นอนว่านักเตะฝีเท้าเยี่ยมแถมไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์นี้อย่างดิบาล่าย่อมตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของสโมสรชั้นนำในยุโรป ทั้งปารีสแซงต์แชร์แมง อินเตอร์มิลาน ลิเวอร์พูล แมนยูไนเต็ด และสเปอร์ ขณะที่ทีมทอล์กสื่อเมืองผู้ดีรายงานว่า หากดิบาล่าย้ายมาค้าแข่งกับสามทีมดังพรีเมียร์ลีก ก็น่าจะทำให้แต่ละทีมมีหน้าตา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงดังนี้ หนึ่ง ลิเวอร์พูล เจอร์เกนคล็อปของลิเวอร์พูลจะมีตัวเลือกในแนวรุกใช้งานหลายคน ถ้าได้ดิบาล่ามาเสริมทัพ และโมฮาเหม็ดซาลาห์สตาร์อียิปต์ตัดสินใจอยู่เล่นในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป คล็อปคงให้ดิบาล่ารับบทบาทหน้าเป้า โดยมีซาลาห์ยืนริมเส้นฝั่งขวา ขณะที่รูดิอาร์ตคอยกระชากลากเลื้อยทางซ้าย ไลน์อัพลิเวอร์พูล สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตู อลิสซงเบเกอร์ กองหลัง เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เฟอร์กิลฟานไดค์ เชียร์มาติฟ แอนดี้โรเบร์ตสัน กองกลาง ฟาบินโย จอร์แดนเฮนเดอร์สัน เตียโกคันทาร่า กองหน้า โมซาลาห์ ปาโลดิบาล่า และลุยดิอาส สอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซัมเมอร์นี้แมนยูอาจเปลี่ยนแปลงทีมหลายจุด เพราะพอป็อกบากำลังจะหมดสัญญา ขณะที่โรนัลโดกับคาวานี่ สองกองหน้าตัวเก่งประสบการณ์สูงก็อาจบอกลาทีม หากโรนัลโดย้ายออกไป เพราะปีศาจแดงไม่สามารถคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ ก็มีโอกาสที่จะไปดึงดีบาล่ามาล่าตะข่ายแทน และอัพแมนยูไนเต็ดในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตู ดาวิดเดเคอา กองหลัง เดียโก้ดาโล แฮร์รี่แม็กไกวร์ วิกตอร์ ลินเดเลิฟ ลุคชอ กองกลาง สกอตต์แม็กโทมิเน่ เฟร็ด มาคาแรดฟอร์ด บรูโน่ แฟร์นันด์ เจดอน ซานโช กองหน้า เปาโล ดิบาล่า สาม ท็อตแนมฮอสเปอร์ อันโตนิโอ คอนเต้กุนซือสเปอร์ยืนยันแล้วว่า ไก่เดือนทองจะยกเครื่องทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ และอาจดึงดีบาล่ามาเสริมทัพก็ได้ ขณะเดียวกันแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษก็ยังไม่แน่ว่าจะอยู่กับสเปอร์ต่อ หลังซัมเมอร์ที่แล้วเกือบได้ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ หากเคนย้ายไปอยู่กับทีมอื่นเพื่อคว้าแชมป์ให้ได้ตามฝันตัวเอง ก็จะทำให้ดีบาล่าได้เป็นกองหน้าตัวเป้าแทน ไลน์อัพสเปอร์ในระบบ ห้า สอง สาม ผู้รักษาประตู ฮูโก ยอริส กองหลัง แมตต์ ดูฮาตี้ เดวิสัน ชาเชส เอริก ไดเออร์ เบน เดวิช เซคิโอ เลกิลอน กองกลาง ปีไอเอมิล ฮอยเบิร์ก โรดิโก เบนทานกู กองหน้า เดยัน คูรูเชฟสกี้ ปาโล ดีบาล่า ซงเฮมิน โจลิออน เลสคอร์ต อดีตแข้งดังทัพเรือใบสีฟ้ายืนยัน แมนยูไนเต็ด คือสโมสรใหม่ที่เหมาะสมกับแฮร์รี่เคนมากที่สุด หากคิดจะย้ายออกจากท็อตแนมฮอตสเปอร์หลังจบฤดูกาลนี้ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าแมนซิตี้จะประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับเออร์ลิง ฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์ นั่นอาจส่งผลให้แฮร์รี่เคนต้องคิดหนักเกี่ยวกับอนาคตตัวเอง เพราะหมดสิทธิ์ย้ายไปซบทีมที่วาดฝันไว้ซะแล้ว คำถามคือแล้วทีมไหนที่ยังเหลืออยู่และเหมาะสมกับเขามากที่สุด ส่วนตัวผมมองว่ามีแค่แมนยูไนเต็ดเท่านั้นและเคนจะผลักดันตัวเองให้ได้ย้ายไปแน่ๆ แม้สเปอร์จะไม่อยากขายก็ตาม คอลูกหนังทั้งโลกรู้เหมือนกันหมดแล้วว่าเคนอยากย้ายออกจากสเปอร์เพื่อไปคว้าแชมป์กับทีมอื่นมากแค่ไหน และหากมันไม่เกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้ ก็ไม่มีวันเกิดขึ้นอีกต่อไป มันคือรถด่วนขบวนสุดท้ายจริงๆ ขณะที่แมนยูกำลังผิดหวังกับการคว้าแชมป์มานานหลายฤดูกาล แต่ด้วยศักดิ์ศรีแล้วมันยังคงเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขาอยู่ดี ส่วนตัวมองว่าอย่างน้อยก็มีภาษีดีกว่าสเปอร์หลายเท่าตัวก็แล้วกัน เมื่อคุณมองไปที่สเปอร์ต่อให้สามารถเข้ารอบลึกๆในฟุตบอลถ้วยได้ แต่ผมกลับจินตนาการภาพที่พวกเขาฉลองถ้วยแชมป์ไม่ออก ตรงกันข้ามกับแมนยูที่มีโอกาส และประสบความสำเร็จได้จริงๆ แม้จะยังทำพลาดอยู่เรื่อยๆก็ตาม ฉะนั้นต่อให้มีทีมใหญ่ๆจากทั่วโลกพยายามติดต่อขอซื้อเคนในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่เชื่อเถอะว่าแมนยูนี่แหละเหมาะสมกับเขามากที่สุดแล้ว